สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับนะ วันนี้คนภูคำ พามายิ่งป่าพี่น้อง มายิ่งป่าอยู่ทางพี่ละทางบ้านนี่ละทาง ทางอันหัวหินแตกพี่น้อง วันนี้มาหัวหินแตก มาผู้เดียวพี่น้องมาผู้เดียว ว่าสิมาหาปลากาไปปิ้งพี่น้อง ไปปิ้งไปลาบ มาสิมาหาปลากาไปลาบพี่น้อง เดี๋ยวถ้าหมานนะพี่น้องนะ ถ้าหมานเดี๋ยวเดี๋ยวสิจัดเมนูให้เบิ่งพี่น้องลาบปลากา โอ้แซ่บมันพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฮอดพี่น้องมาฮอดมาออกมาเที่ยงเที่ยงแหละพี่น้องนี่ก็เวลาเที่ยงเที่ยง ทางหลังพี่น้องบรรยากาศดีดี เป็นตะนอนเว้นคืออย่างนี้ <laughs> มองนอนเว้นกับมีได้พี่น้อง อาจจะตื่นซะบ่ฮะ มาฮอดประมาณเที่ยงกว่าๆแหละพี่น้อง แต่ว่าเป็นเป็นลมๆเด้เมื่อวานนี่ก็ เมื่อวานนี่บ่ลมปานใดพี่น้องวันบ่ลมปานใดเมื่อวานนี่ก็มาเด้ได้ปากกาหลายเติบวันนี้ก็เลย มาซ้ำอีกพี่น้อง เทื่อหมานของไง <laughs> เพราะว่าน้องนี่มีมีปลาตะเพียนมีปลานิ่นใหญ่ครับเทื่อหมาน แต่ก็จะหลักๆก็สิเด่นเป็นปลาปลากาพี่น้อง ปลากาหรือว่าปลาหมอตะกับปลาหมอสร้างเหยียบนะ มาคนเดียวครับ ก่อนก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนี่นะซ้ำนี่ละ ก่อนก็ได้ มาแบบบ้านๆหากินแบบบ้านๆล่ะพี่น้อง มีฟินมีตะกั่วทวงมีกระติกน้ำมี จะบอกยิ่งปลาล่ะกะหน้ากากสน็อกเกิลเท่านี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายบรรยากาศใต้น้ำเด้อพี่น้องนะ <laughs> บ่ได้ถ่ายบรรยากาศใต้น้ำเพราะว่าเป็นโทรศัพท์ใต้โทรศัพท์ถ่าย นะ เดี๋ยวให้เห็น อ่าตอนขึ้นเลยพี่น้องตอนขึ้นกับตอนเฮ็ดอาหารพุ่นละตอนเฮ็ดได้อย่างแนวกินพุ่นละพี่น้องเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะไปติดตามเบิ่งกันครับไปมันหมานครับมันหมาน ห้าโลพี่น้องห้าโล แล้วปลานั่นก็บ่อยากลงอยู่ ตัวนี้กันแหนพี่น้องกันแหน ครับก็ขึ้นมาแล้วครับ <laughs> โอ้ คำมับ <laughs> มวนครับมวนยิงปากกา ปากแหล่บดผลงานที่ข้างหลัง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานครับ นี่ก็คือผลงานเมื่อนี้ ปลานิลสามตัว กับปลากาอีกโอ้ หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิไป ใส่ซ้ำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องนะ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับ การ ดำน้ำยิงปลาเมื่อนี้ จุดจุดประสงค์กับปลากาครับปลากาปลาอันปลากาหรือว่าปลา หมอสร้างเหยียบนะ <laughs> กับ ในหลายอยู่นะครับก็คาดว่าน่าจะประมาณสามโลสี่โลอยู่หรอกนะ ผลพอได้กับปลานิลครับแต่ว่ากับบ่เป็นตัวใหญ่ปานใด <laughs> โอ้หนาวเด้อพี่น้องมาเนี่ยนะค่ำมาก อากาศเริ่มเย็นแล้วมาเนี่ยเอาไปพอกันอยู่บ้านนะพี่น้องนะ เอาพี่น้องเรียบร้อย แกะออกจากพ่วงแล้วบาทเนี่ยนะมาเบิ่งผลงานมาเนี่ย นี่ผลงานปลาปลากาพี่น้องนี่แต่ปลากาเด้เนี่ย อันนี้เป็นปลานิล นี่ปลานิลสามตัว เห็นไหม เอาให้เบิ่งให้เบิ่งทางนี้
ได้รถ ยังรถโดดให้นะแม่
เอากะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่ก่อนนะครับเอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณครับ